NETSAT ประกาศใช้แล้วเตรียมตัวยังไงดี นี่เลยหนังสือเก็งข้อสอบรวม ห้า สมรรถนะโควต้ามขหนังสือที่รวมทุกวิชาใช้สอบในเล่มเดียว หนังสือที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับ NETSAT มากที่สุด เขียนขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญทั้ง ห้า ท่าน ผู้มีประสบการณ์ในการเฉลยข้อสอบโควต้ามขมามากกว่า สิบ ปี เก็งตรงจุดสุดละเอียดเปรียบเทียบข้อสอบปี หกสามถึงหกสี่ ให้เห็นกันชัดๆ แต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็ไม่ต้องห่วง หนังสือมีคำแนะนำวิธีเตรียมตัวแต่ละวิชาอย่างละเอียด กับข้อสอบจำลองที่คัดเลือกมาอย่างดีมากกว่า สี่สิบถึงหกสิบ ข้อต่อรายวิชา พร้อมเฉลยแบบละเอียดยิบเฉลยที่ให้มากกว่าเฉลย รู้ทั้งคำตอบ รู้ทั้งเนื้อหา แค่อ่านเฉลยข้อสอบก็ไปสอบแบบรู้คำตอบได้แล้ว เรายังมี คิว อาร์ Code กลุ่ม Facebook อัปเดตข่าวสาร แถมยังมีไฟล์วิดีโอการติวข้อสอบและอีบุ๊กให้โหลดกันแบบฟรีๆ สั่งซื้อได้ทาง Lazada Shopee ทางเพจ TheAct หรือจะเป็น ไลน์ My Shop ก็ได้ ความสำเร็จของน้องคือภารกิจของ TheAct ขอบคุณครับ